หมดโปรเจกต์ทอยลูกเต๋าไปแล้วคราวนี้เรามาโยนเหรียญกันบ้างดีกว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ของการโยนเหรียญนะครับซึ่งก็มีท่านผู้ชม request นะครับ request แบบว่าการ์ดวัดดวงครบยอดเลยเนาะก็คือว่ามีทอยลูกเต๋าด้วยแล้วก็มีโยนเหรียญด้วยนะครับซึ่งอันทอยลูกเต๋าผมทำไปแล้วเป็น3 part นะครับแต่ว่าของไอ้ทอยเหรียญเนี่ยครับมันจะประมาณสัก2 part จบได้นะครับที่จริงเนี่ยอาจจะเป็น3 part ด้วยซ้ำแต่ว่าผมมีประเด็นนิดนึงที่ต้องแจ้งให้กับทุกคนนะครับผมเนี่ยขอแบ่งเป็น2 part โดยที่ว่ามี monster กับเวทมนต์กับดักนะครับแต่ว่าที่มันสามารถทำให้จบใน2 part ได้เพราะว่า monster ครับมันมีประมาณ2ชุดที่ผมต้องตัดออกไปเพราะผมเคยทำการ์ดเกี่ยวกับซีรีส์ของพวกมันไปทั้งหมดแล้วคือพวกมันเป็นเอฟเฟกต์ทอยเหรียญกันทั้งซีรีส์เลยครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ทอยลูกเต๋าเอฟเฟกต์โยนเหรียญที่ผมเอามาเนี่ยครับคือผมเอามาจากซีรีส์อื่นได้นะถ้าเกิดว่าซีรีส์นั้นมันมีบางใบที่เป็นเอฟเฟกต์ของการทอยเหรียญทอยลูกเต๋าอะไรเงี้ยแต่ว่าบางซีรีส์แม่งโยนเหรียญกันทุกใบเลยอะไรงี้ผมก็เลยแบบว่าคัดมาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำกับคลิปที่เคยทำไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามี2ซีรีส์ที่ผมไม่ได้เอาเข้ามานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในเครื่องหมายตัว i นะครับท่านผู้ชมก็ดูคลิปนี้จบแล้วสามารถไปดูเหล่านั้นได้นะครับซีรีส์แรกเลยที่เป็นพวกแบบว่ามอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ของการโยนเหรียญนะครับนั่นก็คือพวก Arcana Force นั่นเองครับไอ้พวกนั้นมีเอฟเฟกต์แบบโยนเหรียญออกหัวคือดีออกก้อยคืออาจจะไม่ดีอะไรเงี้ยก็มีแบบนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีอีกซีรีส์หนึ่งก็คือซีรีส์พวก Revolver นะครับผมซึ่งเป็นพวกแบบว่ามังกรเครื่องจักรที่มีความสามารถในการโยนเหรียญแล้วก็สามารถทำลายมอนสเตอร์สามารถทำลายการ์ดตรงนี้นั่นได้ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งไอ้2ซีรีส์ที่ว่าไปเนี่ยผมดูแล้วนะครับมันซ้ำกับที่เคยทำทั้งหมดเลยนะครับก็เลยขอตัดออกไปจากคลิปนี้นะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงสามารถจบได้ใน2 part ซึ่งพอตัด Arcana Force แล้วก็พวก Revolver ไปเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยไอ้พวกนั้นน่าจะมีสักประมาณ10กว่าใบใช่ไหมตัดออกไปแล้วนะครับการ์ดที่มอนสเตอร์ที่อยู่ใน part เนี้ยจะอยู่ประมาณสัก14ใบเท่านั้นเลยครับและเดี๋ยวเวทมนต์กับดักก็มีสักประมาณ20ใบนะครับก็อย่างที่บอกนะ2 part จบนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเอฟเฟกต์ของการโยนเหรียญเนี่ยดูแล้วมันจะเข้าใจง่ายกว่าเอฟเฟกต์ทอยลูกเต๋านะเพราะว่าเอฟเฟกต์ทอยลูกเต๋าครับบางอันมันต้องจำไงว่าหน้า1เป็นยังไงหน้า2เป็นยังไงหน้า3เป็นยังไง4 5 6เป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นเอฟเฟกต์ของการโยนเหรียญปุ๊บหัวกับก้อยจบเลยครับผมมีแค่2เอฟเฟกต์ที่เราต้องจำว่าออกหัวเป็นยังไงแล้วก็ออกก้อยเป็นยังไงเท่านั้นเลยนะครับถ้าผู้ชมท่านใดที่ชอบแบบว่าเสี่ยงดวงอะไรเงี้ยพอจำเอฟเฟกต์ของพวกการ์ดทอยลูกเต๋ายากผมว่าพวกการ์ดที่เป็นเอฟเฟกต์โยนเหรียญอย่างนี้ก็น่าสนใจนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันจำเอฟเฟกต์ค่อนข้างง่ายนะผมว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าพวกการ์ดมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ให้เราได้โยนเหรียญกันอย่างสนุกสนานนี้มันจะมีตัวอะไรบ้างนะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Couple of S ครับผม Couple of S เป็นการ์ดมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่า fairy level 2 พลังโจมตีป้องกัน 100 การ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่ 1 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้อยู่บนมือของเราเราจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้โยนเหรียญ1ครั้งนะครับผมพอโยนเหรียญเสร็จปุ๊บหน้าออกมาเป็นหัวเมื่อไหร่เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field ของเราแบบพิเศษได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าโยนเหรียญเป้งแล้วออกก้อยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยการ์ดใบนี้จะต้องถูกอัญเชิญแบบพิเศษไปบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองครับเป็นการส่งมอบมอนสเตอร์ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งซะอย่างนั้นเลยนะซึ่งก็แล้วแต่บริบทนะครับถ้าเกิดว่าเราส่งไปยัง field ของศัตรูได้แล้วเราสามารถทำลายการ์ดใบนี้สร้างความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีเนาะส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับนั่นคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 1 ได้สำเร็จนะครับเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 2 ใบครับอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจก็คือว่าใช้เอฟเฟกต์ที่1เนี่ยเอฟเฟกต์ที่ 2 มันจะตามมาอยู่แล้วครับคือแบบแค่วางลงบน field เป้งแล้วก็ไม่มีการถูกขัดการอัญเชิญอย่างเงี้ยก็สามารถจั่วการ์ดได้ 2 ใบไม่ว่าจะออกหัวออกก้อยแล้วอัญเชิญลงไปบน field ของเราหรืออีกฝ่ายก็ตามเนาะการ์ดใบต่อไปนะครับการ์ดใบนี้คือจอมเวทกาลเวลาครับจอมเวทกาลเวลาเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล2พลังโจมตี500ป้องกัน400ครับการ์ดใบนี้ไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าเล่นการ์ดยูกินะครับคือจอมเวทกาลเวลาเป็นการ์ดที่โจโนจิใช้บ่อยมากนะครับผมเอฟเฟกต์ของมันคือ turn ละครั้งนะครับในช่วง main phase ของเราทำอะไรครับผมโยนเหรียญกันไปเลย1รอบครับผมแล้วทีนี้ให้เราทายว่าหัวหรือก้อยครับปกติแล้วออกหัวจะเป็นเอฟเฟกต์นู้นออกก้อยจะเป็นเอฟเฟกต์นี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้คือการทายเลยครับว่าจะออกหัวหรือจะออกก้อยนะถ้าเป็นเอฟเฟกต์ของในอนิเมะเขาจะเรียกว่า time magic ใช่ไหมทายหัวก้อยเสร็จปุ๊บออกมาเสร็จเป้งถ้าเกิดว่าเราทายถูกนะครับผมให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทุกตัวเลยแล้วก็ถ้าเราทายผิดขึ้นมานะครับผมมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราก็บึ้มหมดเหมือนกันนะครับก็คือเหมือนชี้วัดกันอะว่าจะเป็น field เราหรือ field อีกฝ่ายหนึ่งที่มลายหายสิ้นนะครับแต่ข้อเสียเปรียบของเราก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราทายผิดแล้วมอนสเตอร์ของเราถูกทำลายไปปุ๊บเนี่ยมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราที่หงายหน้าอยู่ที่ถูกทำลายไปนะครับผมให้เอาผลรวมพลังโจมตีหารครึ่งแล้วก็กลายเป็นความเสียหายให้กับ life point ของเรานั่นเองครับถือเป็นการวัดดวงที่แบบว่า1ต่อ2จริงๆนะครับผมโอกาสที่จะสำเร็จครึ่งๆเลยครับการ์ดใบต่อไปนางฟ้าอารมณ์แปรปรวนครับผมนางฟ้าอารมณ์แปรปรวนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy level 3พลังโจมตี950ป้องกัน700การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเราโยนเหรียญ1ครั้งครับผมและทีนี้ทายหัวก้อยเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าเราทายถูกนะครับผมการ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น2เท่าไปจนกว่าจะจบ turn แต่ถ้าเกิดว่าทายไม่ถูกตรงข้ามแน่นอนใช่ไหมนะครับก็คือถ้าทายไม่ถูกปุ๊บเนี่ยพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ก็จะลดลงครึ่งหนึ่งไปจนกว่าจะจบ turn นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปการ์ดใบนี้คือ Sand Gambler ครับผม Sand Gambler เป็น monster effect ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล3พลังโจมตี300ป้องกัน 1,600 ครับการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์โยนเหรียญของมันก็คือให้เราโยนเหรียญไป 3 ครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่าเราโยนเหรียญ3ครั้งแล้วออกมาเป็นหัวทั้ง 3 ครั้งเลยนะมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวจะต้องถูกทำลายไป แต่ถ้าเกิดว่าออกมาเป็นก้อยทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับแน่นอนครับมอนสเตอร์บน field ของเราก็จะต้องถูกทำลายไปครับผมซึ่งเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานได้เพียง 1 ครั้งใน main phase ของเราต่อ turn เท่านั้นนะครับผมซึ่งอารมณ์ของเจ้าตัว Sand Gambler เนี่ยเหมือนมันบอกว่าต้องออกหัว 3 หรือต้องออกก้อย 3 เลยเอฟเฟกต์ถึงจะทำงานหมายความว่าถ้าเกิดว่าไม่ออกอันใดอันหนึ่งปุ๊บก็ไม่เกิดเอฟเฟกต์อะไรขึ้นนั่นเองนะครับก็คล้ายๆจอมเวทกาลเวลาเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะมีเอฟเฟกต์ของการเสี่ยงดวงที่มันแตกต่างกันออกไปนิดนึงครับการ์ดใบต่อไปวัวยักษ์คลั่งครับผมวัวยักษ์คลั่งเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวล4พลังโจมตีป้องกัน 1,200 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์โยนเหรียญของมันคือให้โยนเหรียญแล้วก็ทายหัวก้อยครับผมถ้าเกิดว่าทายถูกมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง 1,000 point ครับและถ้าเกิดทายผิดเกิดอะไรขึ้นครับเรานี่แหละได้รับความเสียหาย 1,000 point ครับผมโดยเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถใช้งานได้ตอน main phase ของเรา turn ละครั้งนะครับมันง่ายดีเนาะพออ่านมาปุ๊บก็จะรู้สึกว่าพอทายหัวเป็นอย่างนี้ทายก้อยเป็นอย่างนี้หรือทายถูกเป็นอย่างนี้และทายผิดเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนเอฟเฟกต์จะค่อนข้างตรงข้ามกันนะแบบว่าถ้าผลเป็นบวกปุ๊บจะเกิดสิ่งไม่ดีกับอีกฝ่ายนึงอีกฝ่ายนึงได้รับความเสียหายอีกมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายนึงถูกทำลายไปถ้าเกิดว่าออกผลเป็นลบทายผิดหรือออกก้อยอะไรเงี้ยก็เป็น field ของเราที่บึ้มหรือเป็นเราที่ได้รับความเสียหายอย่างนี้นะครับเอฟเฟกต์ถือว่าค่อนข้างเข้าใจง่ายนะการ์ดใบต่อไปซาสึเกะซามูไรหมายเลข4ครับผมซาสึเกะซามูไรหมายเลข4เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตีป้องกัน 1,200 การ์ดใบนี้นะครับผมเวลาที่มันทำการโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งก่อนที่จะมีการเริ่ม damage step ให้โยนเหรียญ1ครั้งแล้วก็ทายหัวก้อยครับถ้าเกิดว่าทายถูกปุ๊บให้ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทันทีครับผมการ์ดใบต่อไป Variance มือธนูไซองครับผม Variance มือธนูไซองเป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุน้ำเผ่าจอมเวทเลเวล4พลังโจมตี 1,100 ป้องกัน 1,100 Pendulum Scale เจ้านี่นะครับอยู่ที่1นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ Pendulum ของเจ้านี่คือ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ นั่นก็คืออัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน main monster zone ในแนวเดียวกันครับผมอยู่โซนเวทกับดักอันไหนปุ๊บก็งัดขึ้นไปที่โซนมอนสเตอร์อันนั้นนั่นเองเนาะหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วนะครับใน turn นั้นเราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Variance ได้ครับซึ่งจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจากใน deck หรือจากบนมือได้เฉยๆนะครับแต่ว่าการอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ยังสามารถทำได้อยู่ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเอฟเฟกต์ของที่เป็นในฐานะมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ของมันเลยนะครับผมเอฟเฟกต์ของเจ้านี่ก็มีอยู่ 2 อย่างครับโดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่1นะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาแล้วยืนอยู่บน field เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์1ตัวที่อยู่บน field ได้หลังจากนั้นโยนเหรียญ1ครั้งครับถ้าเกิดว่าออกหัวปุ๊บมอนสเตอร์ตัวนั้นเอฟเฟกต์จะถูกทำให้ไร้ผลแต่ถ้าออกก้อยปุ๊บพลังโจมตีมอนสเตอร์ตัวนั้นจะลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเองครับถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะแต่ว่าเอฟเฟกต์ของเจ้าตัววอไซองตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ต่อเมื่อมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเท่านั้นนะ turn ละครั้งอันนี้ถือว่าโอเคครับแต่ถ้าถูกอัญเชิญแบบปกติมาอันนี้ก็ไม่โอเคเท่าไหร่เนาะ ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับคือการ์ดใบนี้ที่อยู่บน Monster Zone ถ้าหากว่ามันถูกย้ายไป Monster Zone จุดอื่นเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บน field ได้ 1 ใบโยนเหรียญ1ครั้งครับถ้าเกิดว่าออกหัวขึ้นมาปุ๊บทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งถ้าเกิดว่าออกก้อยขึ้นมาเอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของครับอันนี้คือออกหัวออกก้อยก็ดีนะถ้าเกิดว่าเราเลือกการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมออกหัว monster อีกฝ่ายตายออกก้อย monster อีกฝ่ายกลับขึ้นมือนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปครูเอลครับผมครูเอลเป็น monster effect ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล 4 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,700 การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสุสานนะครับเราจะสามารถเลือก monster ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้ 1 ตัว แล้วก็โยนเหรียญ1ครั้งครับหลังจากนั้นทายว่าออกหัวหรือออกก้อย ถ้าเกิดว่าทายถูกปุ๊บทำลาย monster ตัวนั้นทิ้งครับบทจะเอฟเฟกต์จืดชืดก็จืดชืดไปเลยนะสำหรับการโยนเหรียญง่ายๆแค่นี้เองครับการ์ดใบต่อไปไอตัวนี้ก็เอฟเฟกต์การโยนเหรียญจืดชืดเหมือนกันครับผมคือจิไรกุโมะแมงมุมระเบิดครับแมงมุมระเบิดเป็น monster effect ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวล 4 พลังโจมตี 2,200 ป้องกัน 100 ครับถือว่าเป็น monster เลเวล 4 ที่ทรงพลังมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเอฟเฟกต์โยนเหรียญของไอเนี่ยบ้าบอคอแตกนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการประกาศโจมตีให้เราโยนเหรียญแล้วก็ทายว่าจะออกหัวหรือออกก้อยครับถ้าเกิดว่าทายถูกปุ๊บโจมตีไปได้เลยพลังโจมตี 2,200 ใช้โจมตีได้อย่างสบายๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทายผิดขึ้นมาปุ๊บ life point ของเราจะลดลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ถึงจะโจมตีได้นั่นเองครับเรียกว่าบึ้มใส่เราก่อนแล้วก็เรียกว่ามันมีโอกาสบึ้มนะครับไอ้บึ้มเนี่ยมันบึ้มใส่เรานะไม่ได้บึ้มใส่อีกฝ่ายนึงแต่อย่างใดครับผมว่าในตัวนี้ถือว่า monster level 4ที่ค่อนข้างดีนะแต่ว่าถ้าเกิดจะเสี่ยงโจมตีขนาดนี้อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องหาอะไรที่ทำให้เอฟเฟกของมันไร้ผลจะได้โจมตี 2,200 แบบ pure ๆเนาะไม่ต้องมาเสี่ยงดวงว่า life point ของเราจะหายไปครึ่งหนึ่งในพริบตาหรือเปล่านะครับการ์ดใบต่อไป Miss Judge ครับผม Miss Judge เป็น monster effect ธาตุแสงเผ่าปีศาจเลเวล 4 พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 600 เอฟเฟกของมันสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเมื่อไหร่นะครับผมก่อนที่จะมีการใช้งานเอฟเฟกให้โยนเหรียญ2ครั้งครับถ้าเกิดว่าโยนเหรียญแล้วออกมาเป็นหัวทั้ง2ครั้งเอฟเฟกนั้นก็จะไร้ผลไปครับแบบนี้ก็มานะครับผมโยนเหรียญแล้วก็ทำให้เอฟเฟกของอีกฝ่ายหนึ่งไร้ผลนะการ์ดใบต่อไป Legend Gambler ครับผม Legend Gambler เป็น monster effect ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 500 ป้องกัน 1,400 การ์ดใบนี้นะครับผมให้เราโยนเหรียญ3 ครั้งครับผมถ้าเกิดว่าโยน 3 ครั้งแล้วออกเป็นหัวทั้ง 3 ครั้งปุ๊บให้เราทำลาย monster ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวครับก็คล้ายๆไอ Sand Gambler เนาะแต่มันจะมีเอฟเฟกต์เสริมแล้วว่าถ้าออกหัวไม่ครบจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดว่าโยน 3 ครั้งใช่ไหมออกหัว 2 ครั้งปุ๊บเนี่ยให้เราสุ่มทิ้งการ์ดจากบนมือของอีกฝ่ายได้ 1 ใบแต่ถ้าเกิดว่าโยนแล้วออกหัวแค่ 1 ครั้งปุ๊บเราจะต้องทำลายการ์ด1ใบที่อยู่บน field ของเราครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าโยนแล้วออกก้อยทั้ง 3 ครั้งเลยนะเราจะต้องทิ้งการ์ดจากบนมือทั้งหมดครับผมโดยเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเรานะการ์ดใบต่อไปจอมขมังเวทแห่งกาลเวลาครับจอมขมังเวทแห่งกาลเวลาเป็น monster fusion ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 5 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,900 การ์ดใบนี้เกิดจากจอมเวทกาลเวลาทำการฟิวชั่นกับมอนสเตอร์เอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกของเจ้านี่นะครับดูดิว่าจะโหดกว่าจอมเวทกาลเวลาไหมนะเอฟเฟกของมันนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นลงมายืนบน field นะครับ turn ละครั้งให้โยนเหรียญ1ครั้งครับผมและทีนี้ทายหัวหรือทายก้อยครับถ้าหากว่าทายถูกให้ทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ทุกตัวทุกตัวนะครับตัว field เราด้วย field เราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าบน field ของอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่กี่ตัวและถูกทำลายไปปุ๊บเนี่ยให้เอาความเสียหายมอบให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเท่ากับครึ่งหนึ่งของผลรวมพลังโจมตีมอนสเตอร์อีกฝ่ายที่ถูกทำลายไปครับอันนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีนะถ้าเกิดว่าเราทายถูกปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าทายผิดขึ้นมาปุ๊บให้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field เหมือนกันครับผมคือแบบว่าไอ้การ์ดใบนี้ถ้ามันใช้เอฟเฟกต์เมื่อไหร่ปุ๊บมันก็บึ้มทั้งสนามได้หมดแหละครับแต่ว่าอันเนี้ยรู้เลยว่าถ้าทายผิดเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าทายผิดปุ๊บมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ทั้งหมดจะถูกทำลายไปใช่ไหมครับและทีนี้ผลรวมของพลังโจมตีมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรามีเท่าไหร่หารครึ่งแล้วก็เราได้รับความเสียหายครับผมก็ถือว่าเป็นตัวชี้วัดว่าใครจะได้รับความเสียหายเราหรืออีกฝ่ายนะครับแต่ว่ามอนสเตอร์บน field ของทั้งสองฝ่ายไปหมดนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปยานรบยักษ์ Cover Core ครับผมยานรบยักษ์ Cover Core เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวล 7 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 800 การ์ดใบนี้นะครับก็อยู่ในซีรีส์ของ BES นะครับผมเรือรบยานรบยักษ์นั่นเองนะการ์ดใบนี้นะครับผมเวลาที่มันถูกอัญเชิญลงมาปุ๊บให้วางเคาน์เตอร์ที่ตัวมัน 2 เม็ดนะครับผมแล้วก็การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และถ้าหากว่ามันทำการต่อสู้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยในช่วงที่จบ damage step ไปแล้วให้โยนเหรียญทายหัวก้อยครับถ้าเกิดว่าทายผิดปุ๊บให้ถอดเคาน์เตอร์ออกจากการ์ดใบนี้ 1 เม็ดซึ่งการ์ดใบนี้ถ้าหากว่ามันไม่มีเคาน์เตอร์อยู่นะครับผมหลังจากจบ damage step ที่มันทำการต่อสู้ปุ๊บการ์ดใบนี้ก็จะต้องถูกทำลายไปครับแหมเขียนซะดิบดีตอนแรกเลยนะว่าไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้แต่ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้วงเล็บว่าถ้ามันมีเคาน์เตอร์ติดอยู่กับตัวมันนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายครับผม Elemental Hero Chaos Neos ครับ Elemental Hero Chaos Neos เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 9 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,500 ครับนี่มอนสเตอร์ที่เป็น Elemental Hero มีเอฟเฟกต์โยนเหรียญด้วยนะครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ Elemental Hero Neos ทำการฟิวชั่นกับ Neo Spacian Black Panther แล้วก็ Neo Spacian Gold Moss ครับผมการ์ดใบนี้นะครับอัญเชิญฟิวชั่นมันลงมาได้ด้วยการเอาวัตถุดิบของการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field เนี่ยกลับเข้าไปใน deck แล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จาก Extra Deck ลงมาแบบพิเศษนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นเลยครับซึ่งใน End Phase นะครับผมตัวของ Elemental Hero Chaos Neos ตัวนี้ก็จะต้องกลับเข้า deck ไปนั่นเองครับอันนี้ก็คือเป็นแบบคุณสมบัติของ Elemental Hero Neos ที่เป็น Monster Fusion อยู่แล้วนะครับถ้ามันทำการฟิวชั่นกับพวก Neo Spacian ก็จะประมาณนี้เลยนะโดยใน End Phase ที่การ์ดใบนี้ต้องกลับเข้าไปใน Extra Deck นะครับมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ทุกตัวณเวลานั้นจะต้องกลับไปอยู่ในสภาพการถูกเซตบน field ครับผมก็คือคว่ำหน้าตั้งป้องกันเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์โยนเหรียญของไอเนี่ยโยนเหรียญ3ครั้งครับ ซึ่งโยนเหรียญแล้วหัวออกมากี่ครั้งจะเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ขึ้นเลยครับ ถ้าโยนปุ๊บออกหัวครบ 3 ครั้งใช่ไหมครับผม มอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายต้องถูกทำลายไปเลย ถ้าเกิดว่าโยนแล้วออกหัวแค่ 2 ครั้งปุ๊บ ใน turn นั้นมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายที่หงายหน้าอยู่นะครับผมทุกตัวจะถูกทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผลครับ และถ้าโยนออกหัวแค่ 1 ครั้งมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราทุกตัวจะต้องกลับขึ้นมือของเจ้าของครับผมแล้วก็ถ้าออกก้อยหมดก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะ โดยเอฟเฟกต์นี้นะครับผมจะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งในช่วง main phase 1ของเรานั่นเองครับ ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการ์ด 14 ใบที่เป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ของการโยนเหรียญนั่นเองนะครับท่านผู้ชมดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมอยากเอาตัวไหนไปใช้โยนเหรียญเล่นหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่มันก็โยนแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับโยนปุ๊บมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะตายหมดเลยโยนปุ๊บมอนสเตอร์ของเราอาจจะตายหมดเลยโยนปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะได้รับความเสียหายบ้างแต่ว่าเนี่ยก็ต้องใช้ดวงในการเล่นพอสมควรนะครับคือถ้าโยนเหรียญครั้งเดียวมันก็รู้เรื่องไงใช่ไหมแบบหัวก้อยเลยโอกาส 50-50 แต่ถ้าเกิดว่าโยน 3 ครั้งปุ๊บโอกาสมันก็จะถูกเฉลี่ยกันไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ไปคำนวณอัตราส่วนของความสำเร็จกันอีกทีนึงนะว่ามันจะมีความคุ้มค่ามากแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชอบมอนสเตอร์ตัวไหนหรือแนะนำว่าจะเอามอนสเตอร์ตัวไหนเข้าไปใส่ไว้ใน deck ไหนไปเล่นแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมแนะนำกันมาได้เลยนะโอเคสำหรับมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์โยนเหรียญก็จบเท่านี้นะครับ part ต่อไปก็จะเป็นเวทมนต์กับดักที่เป็นเอฟเฟกต์ของการโยนเหรียญกันบ้างแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ